อืม
ยังยังไม่ฟูยังไม่ฟู
มาอาม่ามากินก๋วยจั๊บคุณย่า
ไม่ได้ขายกินสามชามจะได้รู้ว่ามันเยอะแค่ไหนนี่นี่นี่
โหเลือด โอ้เลือดสิ
เห็นไหม
โอ้ โอ้ย
หม้อไปไหน
ดูเลือด
หม้อ
โอ้ย ก๋วยจั๊บคุณย่าตลาดมีนบุรี
อร่อยมาก
ปลาปลาอะไรนะ
ปลาพี่ยาบอกปลาปลายอด
ปลาอะไรวะ ฮะ
ปลาอะไรนะ
อร่อยมากเลย ลิ้นหมาทอดตัวเบ้อเร่อเลยห้าสิบบาท
ยังไม่เปิด การเดินเข้าไป
อร่อย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ พอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ